เอ้ยว่ะ คักเลยครับมื้อนี้มา กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้หลังจาก โอ้เลิกงานมาก็หิวข้าวแฮงครับ มีไก่ในตู้เย็นครับอีแม่มันซื้อไว้หลายมื้อเลยก็เลยมา แกงไก่ครับที่แรกเอิ้นบ่ถูกว่าเป็นแกงอิหยัง ขอบอกตอนก่อนนะครับ เททีเดียวมันสิกระเด็นเนาะ หยังเด้ครับเพื่อหมาผมเนาะ นี่ก็เลยแบบส่งหลายๆ เอ้ยว่ะ คักเลยครับมื้อนี้มา ข้าวเหนียวบ่มีครับก็เลยแบบเอาข้าวเจ้ามาแทนนะครับมื้อนี้ถ้าพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยากแกงไก่ใส่ผักไซกันแล้วครับก็ไป แซ่บเลยครับสีอาจสิบ่นั่นครับ จัดจ้านเนาะเพราะว่าผมใส่เป็นพริกแห้ง ใส่หลายก็เผ็ดกินบ่ได้อีก ซดน้ำก่อนครับ โอ้ย กำลังแซ่บเลยครับเนี่ย ขมนิดๆ ลืมคาวครับว่ามันร้อน อืม โอ้น้ำนี่ ใช้ได้เลยครับ ใช้กับข้าวเจ้าก็แซ่บครับบ่จำเป็นต้องข้าวเหนียวก็ได้ อืม ยอดมัน ยอดผักไซ โอ้ยคักเลยครับกับข้าวเจ้า โอ้ขมน้อยๆนะครับ อืมขมได้ใจเลยยอดมัน ผมมักตอนมันนี่ ติดเอ็น น้ำติดกระดูกครับแบบกรุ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 บเลย อืม ผมได้ใจแบบคักอีหลีนะครับ น้ำ โอ้ผมว่า ถ้าเป็นข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่คือจะคักนะครับ อืมข้าวเจ้ามันมันเหลือครับบ่กินก็เสียดายละ อืม โอ้ติดหนังนี่ จุดฮ้อนๆครับกับข้าวเหนียวมันคือสิคักนะ อ่ะ อืมยอดผักไซ ลวกกินก็แซ่บครับนี่ ลวกกินกับป่นจั่งซี้เนาะ โอ้ย อืม ขมนี่แหละครับ คือเขาเจ้าว่าแหละ โบราณว่านะครับหวานเป็นลมขมเป็นยานี่แม่นเลยล่ะ ตลอดนะครับแมวก็ดิมักมาวนเวลาเราผมถ่ายคลิปนี่วนโลด แต่ว่าข้าวมันบ่ค่อยกินครับ อู้ยน้ำสดนี่มีแรงครับ ขมดีครับ ว่าทรงแบบ ฟ้าฮ้องครับคือฝนสิมาครับแต่ว่าก็บ่ตกซ้ำ ผมก็ท่าแก้มือว่าสิไต่อึ่งครับฝนแรกก็บ่ได้กินนำเพิ่นเนาะ เข้ากะดึกก็เลยบ่ได้กินนะครับ ว่าสิได้ไปไต่แหน่ก็ฝนก็บ่ตกให้เนาะ ว่า ฝนแรงครับ เขาเจ้าได้หลายครับบ้านผม ได้คนละหลายโลอยู่ครับ อึ่ง ผมเข้ากะก็เลยบ่ได้ไป เสียดายครับ ร้านนี้ ได้ต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ เสียดายแรง โอ้ย ขมได้ใจแรงครับ เสียดายอย่างเดียวครับบ่มีข้าวเหนียวเนาะ บ่ซั้นนี่ ทรงคือสิตกเดะ ก็ผมเบิ่งอั่น พยากรณ์อากาศครับ จักสิมาบ่มาช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฝนน่ะ ผมย้านมาอยู่ครับ โอ้ยกินขมขมนี่คักอีหลีเดะผมก็ ว่าแต่เคยกินนะครับยอดผักไซ เป็นยาชั้นดีเลยล่ะผมว่านะ นะครับ แกง น่องไก่ใหญ่หรือว่า เป็นอ่อมแล้วกันครับเป็น อ่อมน่องไก่ใหญ่ครับหรือว่าอ่อมไก่ครับใส่ยอดผักไซนี่โอ้ขมแซ่บอีหลีครับเสียดายบ่มีข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ ซดน้ำขมๆนะครับมื้อนี้ กับข้าวเจ้าก็พอได้อยู่ครับเข้ากันอยู่เนาะเพราะผมก็กินแต่ข้าวเจ้าครับ ถ้าคลิปนี้ผมกินผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำนะครับอาจสิกินเล่นกินฟ้าว หรือว่าเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนจักหน่อยครับคลิปหน้าสิพัฒยาม คลิปหน้าสิพยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok แฟนเพจ YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมและ Instagram นะครับเพื่อเป็นแรงกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ